ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความอบอุ่น นางเอกของเราชื่อยูเธอเป็นหญิงสาวสวยที่มีจิตใจดี และขยันขันแข็งอยู่ทำงานช่วยเหลือครอบครัวในการดูแลกิจการร้านอาหารเล็กๆ ที่บ้าน ซึ่งต้องใช้ความอดทนและความตั้งใจอย่างมาก ยูตื่นเช้าในทุกวันเพื่อเตรียมอาหารและทำความสะอาดร้านเธอเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของครอบครัวในการจัดการทุกอย่าง ทั้งงานครัวการเสิร์ฟอาหาร และการดูแลลูกค้าอยู่ทำงานหนักไม่เคยบ่นเพราะเธอรักครอบครัว และต้องการให้ธุรกิจของพวกเขาสำเร็จแม้ว่าจะเหนื่อยล้าแต่รอยยิ้มของเธอก็ยังคงสดใสเสมอ ในอีกฟากหนึ่งของเมืองใหญ่ชายแววเป็นชายหนุ่มผู้มีฐานะร่ำรวย และประสบความสำเร็จในธุรกิจของครอบครัวชายแววเป็นคนฉลาดมีเสน่ห์และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเขาใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่เขากลับรู้สึกว่าชีวิตของเขาขาดความหมายบางอย่าง ชายแววมีความชื่นชอบในการเดินทาง และสำรวจสถานที่ใหม่ๆ เขามักจะเดินทางไปยังที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศเพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งที่น่าสนใจแม้ว่า เขาจะมีทุกอย่างที่เงินสามารถซื้อได้แต่ลึกๆ แล้ว เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว และต้องการความสัมพันธ์ที่แท้จริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่ออยู่และฉายแววที่มาจากชีวิตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงได้พบกัน มาติดตามการพบกันครั้งแรก และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาในโอกาสหน้ากันครับ